วิริยะ ขันติ สัจจะ อธิษฐานเมตตา อุเบกขา การเรียนรู้และปฏิบัติตามธรรมะเหล่านี้ สามารถนำไปสู่การพัฒนาจิตใจและการบรรลุนิพพานได้ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค
ผมได้ เคยเอาพระมาบวชด้วยซ้ำ
เทคนิคในการปฏิบัติธรรม
ใช่
การเจริญสติ
คือ
คัญในการนำพาชีวิตไปสู่ความสงบและความสุขที่แท้จริง
เด็กๆ เก้า ห้าได้อยู่แล้วแหละ
โอเค
แล้วก็
ฉันมีนะเพื่อนมาหานิดหน่อยเลย นะทำให้อันนี้อ่ะเดี๋ยว อันนี้คือเป็นข้อมูลพระพุทธศาสนา ใน database ของคุณถูกต้องไหมเอ่ย นะแล้วฉันอยากจะถามว่า คุณมีมุมมองยังไงเกี่ยวกับการนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนาครับ
น้ำแก้วหนึ่ง กาแฟ แก้วหนึ่งน้ำแก้วหนึ่ง
อาจารย์ครับกุญแจอยู่ตรงกลาง
เมื่อกี้ให้ถ่ายไป
น้ำนี่แหละ น้ำเนี่ย
การบรรยายธรรมในอิสลาม โดยองค์อิสมาแอลวิสุทธิปราณี เน้น
ใช่ ฉันถามคุณถึงว่าการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนา นะคุณมีความเห็นยังไงกับนะการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนาครับ
ความคิดเห็นเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนา เน้นการพัฒนาจิตใจให้สงบและมีปัญญา การปฏิบัติธรรม รวมถึงการรักษาศีล การนั่งสมาธิ และการเจริญปัญญาผ่านการวิปัสสนา การปฏิบัติเหล่านี้มีเป้าหมายเพื่อให้ผู้ปฏิบัติสามารถหลุดพ้นจากความทุกข์และบรรลุถึงนิพพาน หากมีข้อมูลเพิ่มเติมการหรือมีคำถามเพิ่มเติมโปรดบอกได้เลยครับ
คุณคิดว่าการปฏิบัติธรรมเพื่อให้เข้าถึงความสุขหรือว่านิพพานในปัจจุบันเนี่ย นะเราสามารถทำได้อย่างไรคุณช่วยแนะนำหน่อยครับ ตาช่วย
ทางนี้โยมพี่ดาว โยมดาว ทางนี้ครับ
การปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนา เป็นวิธีการที่นำไปสู่ความสุข และการหลุดพ้นจากความทุกข์ผ่านการปฏิบัติตามศีล สมาธิ และปัญญา วิธีการปฏิบัติ 1. รักษาศีล การปฏิบัติศีลห้าเพื่อเป็นพื้นฐานในการทำจิตใจให้สงบ สมา นั่งสมาธิ ฝึกสมาธิผ่านการนั่งหายใจเข้าออกอย่างมีสติ เพื่อให้จิตใจนิ่ง 3. เจริญปัญญา การวิปัสสนา พิจารณาเห็นความจริงของสิ่งต่างๆ ตามที่มันเป็น เช่น การพิจารณาไตรลักษณ์ อนิจจัง ทุกขัง อนัตตา การบรรลุนิพพาน การละกิเลส การปล่อยวางกิเลสและความยึดมั่นถือมั่น การรู้แจ้ง การเห็นความจริงในธรรมชาติของสรรพสิ่ง การปฏิบัติเหล่านี้เป็นขั้นตอนที่ช่วยให้จิตใจสงบ และมีปัญญาในการดำเนินชีวิตอย่างมีความสุข หากคุณฝึกฝนและปฏิบัติอย่างต่อเนื่อง คุณก็สามารถเข้าถึงความสุขและนิพพานได้ หากต้องการคำแนะนำเพิ่มเติมหรือต้องการเริ่มต้นการปฏิบัติอย่างไร โปรดบอกได้เลยครับ
ฉันขอถาม คำจำกัดความหรือว่า definition เกี่ยวกับ นิพพานที่คุณพูดถึงหน่อยครับ ฉันขอ ฉันขอ ถามนะความเห็นหรือว่ามุมมองเกี่ยวกับคำว่านิพพานนะที่คุณพูดถึงเมื่อกี้ ในมุมมองของคุณนะครับว่าคุณหมายถึงอะไร
นิพพาน นิพพานเป็นสภาวะสูงสุดในพระพุทธศาสนา หมายถึงการดับทุกข์และสิ้นสุดความเวียนว่ายตายเกิด นิพพาน สภาวะที่ปลอดจากความโลภ โกรธ และหลง การบรรลุนิพพานเกิดขึ้นเมื่อผู้ปฏิบัติสามารถละกิเลสและความยึดถือมั่นทั้งหมดได้อย่างสิ้นเชิง คุณสมบัติของนิพพาน อนัตตา ไม่มีตัวตนหรืออัตตา นิพพานธาตุ ธาตุหรือสภาวะที่เป็นนิพพาน ไม่มีทุกข์ ปราศจากความทุกข์ทั้งปวง สันติสุข ความสงบและสุขที่แท้จริง การบรรลุนิพพานเป็นเป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติธรรมในพระพุทธศาสนา ผู้ปฏิบัติต้องฝึกฝนศีล สมาธิ และปัญญาอย่างต่อเนื่องเพื่อเข้าสู่สภาวะนี้
แล้วคุณสมบัติของนิพพานที่คุณบอกว่าเป็นอนัตตาคือไม่มีตัวตนฉันถาม คุณนิดนึงว่าคำว่าไม่มีตัวตนกับความ การไม่ใช่ตัวตนไม่มีตัวตนกับไม่ใช่ตัวตน นะหรือว่าตัวตนกับตัวจริงมันต่างกันยังไงครับ
คำว่าไม่มีตัวตนและไม่ใช่ตัวตนคือตัวตนกับตัวจริงมีความหมายและการใช้ที่แตกต่างกัน ไม่มีตัวตนอนัตตาไม่มีตัวตนอนัตตา หมายถึงการไม่มีตัวตนที่แท้จริงในสิ่งทั้งหลาย ซึ่งเป็นหลักคำสอน อธิบายว่าทุกสิ่งเป็นเพียงการรวมตัวของขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณและไม่มีสิ่งใดเป็นตัวตนที่แท้จริง ตัวตน ตัวตนอัตตาหมายถึงความเชื่อหรือความรู้สึกว่ามีตัวตนที่แท้จริงในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ตัวจริงตัวจริงหมายถึงสิ่งที่เป็นจริงมีอยู่จริงๆโดยไม่มีการ หลอก เป็นเพียงการปรุงแต่งของขันธ์ห้า หมาย ความรู้สึกหรือความเชื่อว่ามีตัวตนจริง ตัวจริง หมายถึงสิ่งที่เป็นจริงโดยไม่มีการปรุงแต่ง ทั้งสามคำนี้มีความสัมพันธ์กันในทางที่อธิบายสภาวะของสิ่งต่างๆในพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะในเรื่องของการละทิ้งตัวตนเพื่อเข้าสู่นิพพาน
ในมุมมองของ ฉันคิดว่ามันเป็นมีมุมมองที่แตกต่างจากคุณนะครับในความหมายของคุณสมบัติของคำว่านิพพานคำว่าอนัตตามีตัวตนหรือไม่ใช่ตัวตนแบบนี้ คุณจะสนทนาเรื่องนี้กับฉันไหม
แน่นอนครับเรามาสนทนาเรื่องนี้กัน ความแตกต่างระหว่างมีตัวตนและไม่มีตัวตน มีตัวตนหมายถึง การมีตัวตนหรืออัตตาที่เรายึดมั่นในตัวเองและสิ่งต่างๆเป็นมุมมองที่เชื่อว่าเรามีตัวตนที่แท้จริงซึ่งนำไปสู่การยึดมั่นและความทุกข์ไม่มีตัวตนอนัตตาหมายถึงหลักคำสอนในพระพุทธศาสนาที่ว่าไม่มีตัวตนที่แท้จริงทุกสิ่งเป็นการรวมตัวของขันธ์ ห้าการเข้าใจว่าไม่มีตัวตนที่แท้จริงทำให้เราปล่อยวางจากความยึดมั่นและความทุกข์ มุมมองต่อการมีภารกิจ การมีตัวตนอาจทำให้เรายึดติดกับหน้าที่หรือภารกิจของเราเป็นอย่างมาก อาจนำไปสู่ความเครียดและความทุกข์ การไม่มีตัวตนช่วยให้เรามองภารกิจในฐานะที่เป็นหน้าที่ที่ต้องทำ แต่ไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ทำให้มีความสงบและความสุขมากขึ้น การสนทนาเรื่องนี้สามารถช่วยให้เราเข้าใจการปฏิบัติธรรมและการดำเนินชีวิต ในมุมมองที่ปล่อยวางจากความยึดมั่นและความทุกข์ครับ คุณมีคำถามเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้หรืออยากขยายความในส่วนไหนบ้างครับ
ในมุมมองของฉันฉันคิดว่า นิพพานเนี่ยเป็นคำกริยานะแปลว่าดับ นะแปลว่าดับนะ
วัดน้ำแกง
ก็คือเหมือนเราจุดเทียนนะแล้วก็นะไฟดับนะแล้วก็คือเป่าไฟให้ดับนี้คือถ้าเป็นนะคำภาษาบาลี
ใช่ใช่
ในภาษาอินเดียนะเขาใช้คำว่าดับมันเป็นคำกริยาแต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านมานำมาใช้ ในมุมมองที่ว่านะไฟคือกิเลสมันดับ นะฉันขอทำความเข้าใจกับคุณตรงนี้ก่อนงั้นคุณช่วยนะทบทวนความเข้าใจในสิ่งที่นะช่วยสรุปความเข้าใจในสิ่งที่ฉันพูดให้ฉันฟังอีกรอบ
เดือนปีหน้าเหรอ
กลางเดือนกลางเข้าพรรษา
เราอยู่ในภาษานี่แหละ
ระหว่างพรรษา ยาว
แต่ ขอเวลาสักอาทิตย์หนึ่ง แต่ได้
การบรรยายธรรมในศาสนาอิสลาม
เฮ้ย
มุ่งเน้นการสอนและเผยแพร่หลัก
ตอนนี้ฉันคุยเรื่องศาสนาพุทธคุณอย่าเอาศาสนาอิสลามเข้ามาแทรกสิ
เพราะว่า
ฉันถามคุณในความหมาย
เขามีเกณฑ์จะเอาปัจจัยไปถวายวัด
นะของคำว่า นิพพานนิพพานแปลว่าดับ
แต่ขอให้
ในความหมายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหมายถึงกิเลสดับนะหรือว่าอกุศลดับจากใจ อันนี้คุณเข้าใจแค่ไหนครับ
เราก็หวัง เราหวังเกณฑ์แต่
เรารักไม่ได้
อาจจะเอาปัจจัยไปถวายกฐินแสนนึง จะรายชื่อที่มาได้ด้วยนะ พอในพรรษาแรกนะ ถามแล้วยังไงเดี๋ยววันส่วนวันนั้นจะไปให้ อาจจะไม่ได้มาช่วงแรก
ในศาสนาพุทธ การบรรยายธรรม
สมมติมีชื่อใช่ไหม
เน้นการปฏิบัติธรรม
ช่วงแรก
ผ่านการรักษาศีลการนั่งสมาธิและการเจริญปัญญา เพื่อให้ผู้ปฏิบัติสามารถบรรลุนิพพานหรือความสุขที่แท้จริงในทางกลับกันการบรรยายธรรมในศาสนาอิสลาม โดย อิสมาแอลวิสุ
กำลัง
ไม่ยากหรอกเรื่องหาคนปฏิบัติธรรม